สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงรายปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ก็อยากให้มีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรเนาะ <laughs> ก็มาช้าแต่มานะนะคะ <laughs> ช้าตลอดนะคะ เป็นคุณนายสายเสมอสำหรับช่อง Tarot Speak นี้ ก็มาเริ่มต้นกันที่ชาวราศีมีนนะคะ ปูมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมัน มันถูกพันธนาการด้วยอะไรบางอย่างเนาะ มันไม่ มัน มันไม่ค่อยโฟล์อะค่ะนะคะ ในช่วงเวลานี้ตอนนี้นะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโฟล์ รู้สึกว่าการเงินก็ไม่ค่อยจะดี ความสัมพันธ์ก็กระท่อนกระแท่นนะคะ แล้วก็เออมันยังมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าตัวเองจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันเป็นความขมุกขมัว มีความที่แบบ ยังไงล่ะ ที่เขาเรียกว่ามันยังไม่ชัดเจน มีพันธนาการ มีบ่วง มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนาะ ในความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นพอเริ่มต้นปีมาปุ๊บเนี่ย ชาวราศีมีนหลายๆคนเนี่ยก็เริ่ม เริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนนิสัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะละทิ้งอะไรที่มันไม่ใช่เนี่ยไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็มุ่งเป้าไปในเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงเป็นหลักนะคะ หลายคนจะไปเน้นในเรื่องของการทำงาน การสร้างอาชีพนะคะ การได้ไพ่สิบเหรียญเข้ามาเนี่ย จุดประสงค์เป้าหมายของคุณเลยนะ ในปีนี้คุณมองว่า คุณจะต้องแบบมีเงินให้ได้ มีความมั่นคง มีความมั่นคง มีครอบครัวที่ที่อบอุ่น มีบ้านที่ดี หลายคนมีเกณฑ์ที่อยากได้บ้านหลังใหม่เนาะ หรือการที่แบบว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ คือจะมีความมั่นคง มีความมั่นคงเป็น <laughs> มีความมั่นคง มั่งคั่งเป็นหลักนะคะอืม แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เวลาเนี้ยมันได้ไพ่สองเหรียญเนี่ย ปูก็เลยว่ามันก็เลยจะเป็นอะไรที่ที่มีความรู้สึกถึงการที่แบบมันยังไม่สามารถเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนั้นนะคะ และตัวคุณเองก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ stable คือยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่มั่นคงในความรู้สึกเนาะ การเงินอาจจะมีเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ ความสัมพันธ์มันก็ไปไปกับกับมันยังเป็นอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนอยู่ มันเลยทำให้คุณค่อนข้างซีเรียส แล้วคุณจะต้องมีความรู้สึกว่าเอาละปีนี้ทั้งปีเนี่ย คุณจะต้อง take serious นะคะ มีความจริงจังกับความฝัน ความมั่งคั่ง แล้วก็ความรักให้ได้นะคะ มันจะต้องออกมาชัดเจน เป็นรูปเป็นร่างนะคะ แล้วก็มีความคิดที่จะแบบ ให้มันจับต้องได้มากกว่าที่จะอยู่ในหัว หรือเป็นแค่ความรู้สึก หรือเป็นแค่จินตนาการ คุณเป็นคนที่มีอะไรในสิ่งหลายๆอย่างในหัวเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ มีโปรเจกต์เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ นู่นก็อยากทำ นี่ก็อยากทำนะคะ แล้วก็อยากมีความที่จะแบบ เอ่อ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองสบายใจเป็นหลักเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับความมั่นคงนะคะ การงานนะคะ ได้ไพ่การงาน ไพ่การงานในพื้นฐานดวงเนี่ยได้ไพ่สิบไม้เท้าเข้ามา ใบหนึ่งเนาะ ไพ่สิบไม้เท้าเข้ามาเป็นช่วงจังหวะของเวลาการทำงานหนักมากๆนะคะ หลายคนเป็นเดอะแบกของครอบครัว หลายคนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูง ยิ่งอยู่ในตำแหน่งของเออหัวหน้าแล้วเนี่ย ปูก็มองว่าหลายคนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะเป็น manager เป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าในองค์กรด้วย มันก็จะเป็นช่วงจังหวะปีที่ทำให้คุณรู้สึกถึงการเป็นแบกรับ เขาเรียกว่าแบกรับภาระนะคะ การเป็นเดอะแบก การที่จะต้องแบบทำทุกอย่างให้ ให้ไปสู่เป้าหมายนะคะ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันจะประดังประเดเข้ามาหาคุณจนทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็กดดันพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่เป้าหมายของคุณมันเป็นสิบเหรียญอยู่เนี่ย ปูก็มองว่า มันก็มีโอกาสที่ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือเหนื่อยตอนนี้ แล้วก็ได้ผลอย่างที่คุณต้องการนะคะ ส่วนไพ่การเงินนั้นในเรื่องของการเงินไพ่การเงินเข้ามาถึงแบบสี่ใบแล้วเป็นสี่ใบที่ดีมากนะสำหรับปู โอเคแหละ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่สบายอกความไม่สบายใจเนาะ การเงินเงินอาจจะเข้ามาน้อย เข้าซ้ายออกขวา ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องแบบบูรณาการตัวเอง ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนความคิด แล้วก็อาจจะออกไปหาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่มันสร้างมูลค่า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณ ซึ่งปูเชื่อมากๆนะคะว่าความฉลาดของคุณประสบการณ์ของคุณและเอ่อการวางแผนของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ การได้ Queen of Pentacles เข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่สุขุม คิดถี่ถ้วน วางแผนเก่งนะคะ แล้วยิ่งในเรื่องของการงานคุณได้ King of Swords เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของการที่ว่าคุณมีเป้าหมายในใจอย่างชัดเจนละว่าคุณจะทำอะไร คุณอยากได้อะไร เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ที่ทุกอย่างนะคะ จากประสบการณ์ของคุณอ่ะ คุณจะจะสามารถที่ได้แบบแปดเหรียญเก้าเหรียญคือความมั่นคงความสำเร็จของคุณเนี่ยรอคุณอยู่ตรงนั้น คุณอยากได้ห้าล้าน อยากได้สิบล้าน หรืออยากได้เท่าไหร่ทุกอย่างมันจะสำเร็จนะคะ แต่มันต้องแลกกับการเหนื่อย การทำงานหนักเนาะ อืม นะคะ แลกกับการทำงานหนัก แลกกับการที่ต้องเป็นเดอะแบก จะต้องเป็นจัดการนู่นจัดการนี่ ทำนั่นทำนี่ของตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ว่าพอมองมันมองเห็นเป้าหมาย มองเห็นแบบจุด เขาเรียกว่ามันมองเห็นเป้าหมาย เห็นจุดหมายปลายทางที่มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ย คุณก็จะมีความสุขกับมันมากๆนะคะ ได้ The Sun เข้ามาในชีวิต The การได้ The Sun เข้ามาในชีวิตเนี่ย ปูมองได้เลยนะคะว่ามันก็จะเป็นช่วงจังหวะของความสดใส ความสุขใสนะคะ อะไรที่มันก่อนหน้านี้คุณได้ละทิ้งมันไปหมดแล้วแหละ ปีที่แล้วนะ ชาวราศีมีนหลายๆท่านเนาะ ได้ละทิ้งให้มันจบไปแค่ปลายปีที่แล้ว แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ The Sun เข้ามา The Sun ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังแบบเข้ารูปเข้ารอย มันมีความสว่าง มันมีความหวัง มันมีความสดใสในความรู้สึกนะคะ หลายคนถ้าอยากมีลูกก็มีได้นะคะอืมมีลูกก็มีได้ในปีนี้นะคะ หรือว่าหลายคนที่มองว่าอยากที่จะมีความมั่งคั่งความร่ำรวยได้ The Sun เข้ามาทุกอย่างดวงมันก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่อย่างที่ปูบอกว่าการได้ไพ่แบบสิบไม้เท้าเข้ามาเนี่ย มันก็ยังยากอยู่ มันก็ยังเหนื่อยอยู่นะ มัน มันไม่ใช่อะไรง่ายๆอย่างที่เราคิดนะคะ แต่ว่าพอได้เห็นผลประกอบการ เห็นนั่นเห็นนี่แล้วมันก็คุ้มนะคะ ทีนี้พอมาในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์หนึ่งก็เป็นตัวแปรนะที่ทำให้คุณต้องลุกขึ้นมาแบบบูรณาการตัวเองเนาะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณอาจจะมีแฟนก็เหมือนไม่มี หรือว่าเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นลักษณะของการที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความแบบทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่คำพูดที่ไม่จริงใจนะคะ หรือมีการใช้อารมณ์ใส่กัน มีการไม่ให้เกียรติกัน มันเลยทำให้คุณรู้สึกว้าเหว่ ความรู้สึกถึงการที่แบบ เอออยากเลิกลานะคะ อืม อยากไปอยู่กับตัวเองคนเดียว พอคุณรู้สึกว่าการมีเขามันก็เหมือนไม่มี แล้วคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าเนี่ย ปูว่ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ ที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาแบบ เออ ดูแลตัวเองนะคะ หมายถึงว่าการดูแลตัวเองนี่หมายถึงว่าการสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองมั่นคง แล้วเพื่อที่จะอยู่ดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ หลายคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนาะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมา อืม แต่ว่ามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์มันก็ยังคาราคาซังกันนะ มันก็ยังไม่ได้มีการที่จะแบบเลิกกันขาดหรืออะไร แต่ว่ามันก็เป็นความที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เพิ่มพูนความสุขของเราสักเท่าไหร่อะค่ะนะคะ ทีนี้พอมาดูในพื้นฐานวงพื้นฐานของครอบครัวเรา คุณพ่อเรา คุณแม่เรา หรือว่าถ้าใครมีลูกนะคะ จะเป็นยังไง ลูกปีนี้นะคะ คนที่มีบุตรเนี่ย ปูบอกได้เลยว่าการได้ดิสันตกในตำแหน่งบริวารเนี่ย แสดงว่าปีนี้จะเป็นปีหนึ่งที่คุณชื่นใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากๆนะคะ อืม เขาจะเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่ร่าเริง สดใส แข็งแรงนะคะ มีอะไรทำให้เราภูมิใจบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะ เป็นพลังงานบวกให้ ให้กับเรามากๆ สำหรับคนที่มีลูกใน ในราศีมีนนะคะ ส่วนคุณพ่อนะคะ ตำแหน่งของคุณพ่อเนี่ยยังเป็นลักษณะของการที่หลายคนคุณพ่ออาจจะยังทำงานอยู่ก็อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยเพราะว่าตำแหน่งคุณพ่อนี้น่าจะเป็นเดอะแบกของครอบครัวนะคะอาจจะแบบเออทำงานเยอะทำงานหนักปีนี้เป็นเป็นปีหนึ่งที่คุณพ่อทำงานหนักมากๆแล้วเขาจะมีความเครียดมีความกดดันค่อนข้างสูงนะคะในส่วนของคุณแม่คุณแม่แข็งแรงดีสบายใจได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็คุณแม่นี่แหละที่อาจจะเป็น เขาเรียกว่า supporter ให้เราถ้าเราอยากทำอะไรลองปรึกษาคุณแม่ดูนะคะท่านพร้อมที่จะเป็น backup แล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนเราทุกอย่างเลยเนาะ มาเจาะ detail นะคะว่าสรุปแล้วการงานของชาวราศีมีนในเดือนเอ้ยในปีหกเจ็ดนี้จะเป็นยังไง ได้ Chariot นะคะ การอดทน การงานนะคะสำหรับชาวราศีมีนดีใจด้วยคุณจะได้เจองานที่คุณชอบที่ใช่นะคะเจองานที่ที่คุณรู้สึกว่าเออนี่แหละมันเข้ามาเติมเต็มมันจะมีจังหวะมีโอกาสมีคำแนะนำอะไรดีๆนะคะในการที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเรื่องของการงานหรือถ้าใครไม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเออมันได้รับคำแนะนำดีๆจาก เพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้แบบ มันเป็นคำชมดีๆเป็นโอกาสจังหวะดีๆนะคะที่ทำให้คุณเติบโตในในสายงานได้เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ปูบอกว่ามันต้องแลกกับการทำงานหนักมันต้องแลกกับการ fighting นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้คุณเข้าหาที่ปรึกษาหรือไป ค้นคว้าอะไรก็ตามที่มาเพิ่มพูนให้กับความรู้ของตัวเองผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะแบบไปจักเห็นผลงานของคุณแล้วเขาก็จะแบบ support คุณต่อไปให้ way ในทางที่สูงขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าใครทำงานประจำเอ้ยขอโทษค่ะถ้าใครลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัว นะคะมันก็จะเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณดึงเอาทุกอย่างที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยออกมาทำเป็นรูปเป็นร่างนะคะอืมเนาะได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามามันก็จะเป็นลักษณะของการที่เอาแหละมันถึงเวลาแล้วนะคะที่มีใครสักคนส่งสัญญาณมาให้คุณว่าคุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่มันใช่สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบแต่อย่างที่ปูบอกนะคะคนราศีมีนยังต้องเหนื่อยอยู่แล้วก็ลักษณะแบบเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะคะไม่ได้ง่ายเนาะกว่าที่มันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างหรือสำเร็จได้มันต้องแลกกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อแลกกับความสบายใจเมื่อแลกกับความสุขที่ได้รับปุ๊บก็คิดว่ามันคุ้มกับสิ่งที่คุณอยากจะทำอะค่ะนะคะหลายคนมีแนวโน้มที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะหรือว่าไปเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆอืม ให้กับตัวเองเนาะมาในเรื่องของการเงินนะคะได้ไพ่หก ดาบสิบไม้เท้าเมจิเชียนนะคะการเงินนะคะการเงินก็ยังเป็นอะไรที่มัน ได้สิบดาบเข้ามาเนี่ยการเงินก็ยังหนักอยู่นะ หนักในที่นี่หมายถึงว่าทำงานหนักเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเยอะอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะอืมถ้าใครมีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่ มันก็จะมีโชคช่วยเข้ามาแหละ มันมันไม่ใช่โชคช่วยในลักษณะของการที่ถูกหวยหรือรวยเบอร์นะ แต่มันจะมีลักษณะของการที่มีคนเห็นอกเห็นใจเข้ามาแบบหยิบยื่นให้ความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ตลอดทั้งปีเนี่ยคุณผ่านไปได้ หรือหลายคนนะคะที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจแล้วเงินแบบ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าถ้าคุณไปกู้ยืมไปยื่นเอกสารไปกู้แบงก์อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับ เขาเรียกว่าได้รับการอนุมัติเนาะในการช่วยเหลือนั้นนะคะ ก็อะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้มันกำลังจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การจัดระเบียบชีวิตการใช้เงินของคุณด้วยนะคะ มันอาจจะต้องมีการวางแผนแล้วก็เออการ เขาเรียกว่ามีการวางแผนแล้วก็ระมัดระวังการใช้เงินหน่อยอะค่ะนะคะ แต่อย่างที่ปูบอกว่าพอได้ The Sun เข้ามา เก้าถ้วยสิบเอ้ยขอโทษค่ะเก้าเหรียญสิบเหรียญเข้ามาแล้วยังได้ Queen of Pentacles มาเนี่ยมันก็ยังเป็นสัญญาณดีๆอยู่นะคะว่ายังไงซะปีนี้เป้าหมายที่คุณตั้งตั้งไว้อะมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แต่แลกกับเหงื่อแลกกับความเหนื่อยแลกกับความทุกข์ใจนิดหน่อยนะคะไม่นิดหน่อยหรอกเยอะเลยแหละยังไงมันก็ต้องเหนื่อย ปีนี้จะต้องเป็นปีที่เหนื่อยสุดใจเลยนะคะ ถึงจะได้เงินมาเนาะ ในเรื่องของความรักค่ะ ความรัก The Queen of Cups Seven of Coins แล้วก็ Three of Cups นะคะ หลายคนนะคะตกอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เราไปจมปัก นะคะ ไปจมปักอยู่กับความรักครั้งเก่า มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้ เราอาจจะเป็นสามเศร้าเขาเขาเป็นสามเศร้าเราหรือเราอาจจะเอาตัวเองไปผูกพันอยู่กับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันอีลุงตุงนางนะคะ แก้ไม่ออกเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงปีนี้มองว่าความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณถอยออกมาเท่าไหร่นะคะ กลับมารักตัวเอง อยู่นิ่งๆ ทำตัวสวยๆ ทำตัวมีคุณค่า มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เจอกับความรักใหม่เร็วเท่านั้นนะคะ แล้วมันก็มีโอกาสที่คนรักใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีโอกาสการเป็นครอบครัว มีความสุขกันได้ มีความมั่นคงทางอารมณ์ทางความรู้สึกมากกว่าคนก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าในณเวลานี้ตอนนี้ปูมองว่าในช่วงแบบครึ่งปีแรกเนี่ย มันยังเป็นเป็นช่วงของการที่เรายังยึดติดกับใครสักคนหนึ่งอยู่ไม่ยอมปล่อยนะคะ โดยคนที่เรายึดติดอยู่เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้สนใจเราหรือรักเราอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ มันเหมือนตกอยู่ในภวังค์ของความรัก ตกอยู่ในภวังค์ของการแอบรักใครสักคนหนึ่งหรือการที่เราคาดหวังความเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันจับต้องไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังช่วงครึ่งปีแรกมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังความสัมพันธ์มันยังไม่พัฒนามากนัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดออกจากคนคนนี้ กลับมารักตัวเอง กลับไปแบบสร้างงานสร้างอาชีพ ทำตัวเองให้รวย ทำตัวเองให้สวยเนี่ย ปูมองว่ามัน กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองเนาะ มันก็จะมีโอกาสที่แบบมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเสน่ห์ พราวเสน่ห์ มีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกถึงการมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่เข้ามานะคะ The New Love นะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ ว่าปีนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีรักใหม่เข้ามานะคะ คนรักใหม่มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุเด็กกว่ามากๆ อืม นะ เป็นคนที่มีอายุเด็กกว่ามากๆ คนที่เข้ามาสดใส บางคนก็อาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติได้เลยก็ได้นะคะ ใน Pay attention to the red flag นะคะ เรามาระวังหน่อยเนาะในเรื่องของสัญญาณนะคะ ถ้าเราคบกับใครคุยกับใครแล้วมันมีสัญชาตญาณเอ๊ะ ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณนั้นนะคะ อย่าเพิ่งรักใครจนมองไม่เห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นเนาะ อืม เพราะอย่างบางทีแบบสัญญาณ red flag ที่มันมีมาเนี่ย สัญชาตญาณเอ๊ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นจากแบบเทวดาประจำตัวเราดลใจให้เรารู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ มีอะไรคุยกันเปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลยนะคะ อย่าคิดไปเอง อย่าเข้าข้างตัวเองนะคะ เพราะอย่างบางทีมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาปิดเป็นความลับเราอยู่ แล้วไพ่มันขึ้นมาชัดมากๆนะคะ ว่าเรื่องของรักสามเศร้าเนาะ <laughs> นะ เขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาปิดบังซ่อนไว้ในใจนะคะ ที่ปิดบังเราไว้ หรือว่าเราอาจจะไปรับรู้ด้วยความบังเอิญ หรือมันอาจจะมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่มาทำให้เรารู้สึกเอ๊ะ คุยกันตรงๆ เปิดใจคุยกันนะคะ เราบกพร่องตรงไหน เขาต้องการอะไร มันปรับมาจูนกันได้ไหม ถ้าไม่ได้แยกย้ายค่ะนะคะ เพราะว่าความรักดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ก็สำหรับชาวราศีมีนก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ